สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้อยู่หน้าสนามบินอุดรธานีค่ะ มื้อนี้มารับน้องสาว น้องสาวฝาแฝดแล้วก็หลานชายคนที่เอารูปเอาคลิปเพิ่นมาลงในอั่นช่องเจ้าของดีๆนี่ล่ะเพิ่นสิมาเยี่ยมบ้านช่วงปีใหม่ เครื่องลงเก้าโมงสี่สิบตอนนี้เอ่อเพิ่งเก้าโมงสิบนาทีค่ะ มาก่อนเวลานิดหน่อยเพื่อเวลาห่าเทื่อมันรถติดรถหยัง จอดอยู่อันหน้าสนามบินดอกค่ะบ่ได้ขี่เข้าไปข้างใน นัดแนะกับน้องว่าคันเขามาลงน่ะคันเขามาลง เก็บกระเป๋าเก็บหยังแล้วให้ย่างออกมาข้างหน้าแล้วจั่งโทรบอกแล้วค่อยสิขี่เข้าไปรับรับแล้วแล้วก็ขี่ออกมาเลย ตอนนี้ก็รอไปสักพักก็ท่าอีกจักประมาณสามสิบนาทีค่ะ ตอนนี้สิบโมงสิบสองนาทีค่ะน้องไลน์มาบอกว่า ตอนนี้เครื่องลงจอดจอดแล้วถ้าออกจากเครื่องอยู่ก็สิโดนอยู่ว่าซั่นน้องว่าอ่ากำหนดการเนาะเครื่องจากกรุงเทพน่ะสิมาถึงอุดรน่ะเก้าโมงสี่สิบค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เลตมานิดนึง เป็นเรื่องปกติธรรมดา โอ้คนบ่ได้หลายอย่างที่เราคิดเนาะลูกเนาะบ่ได้แบบติดขนาดนั้นเนาะ โตบอกว่าประตูสอง ดูซิตรงไหน เดี๋ยวนะตัวไปลูกอันบ่
นี่เลยแม่บ้านนี้
อืม เห็นตัวปะลูก
เห็นแล้ว
ตอนนี้รับขึ้นรถมาแล้วค่ะ หนุ่มหล่อหน้าตาดี ตอนนี้จะพาไปเที่ยวอุดร
ห้ามเขาทุกไว้ห้าม
เดี๋ยวป้าจะพาไปกินข้าว ผมก็จะไปตัดอีหยังดอกเหลือเต็มหัวอยู่คือเก่าไล่ไปตัดตะผม โอ้ยโตเปลี่ยนร้านวะ
อันนี้แบบคือทรงที่แบบว่าตัดแล้วเนาะพี่เนาะนี่คือแบบทรงที่ตัดแล้ว
อ่า ตอนนี้ยายไปรออยู่ร้านอาหารแล้วนะน้องพาไป
ครับ